สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่มี่จะมาแนะนำอาหารเหนือนะคะ สักอย่างหนึ่งที่แบบว่าขึ้นชื่อมากเลยนะคะ แต่จะดูโหดๆไปนิดนึงก็ เพื่อนๆก็ให้ดูกันนะคะ พอดีแม่มี่เพิ่งลงเครื่องมาถึงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลู่นะคะ ลู่หมูนะคะ ไปตลาดค่ะได้มาจากตลาดห้วยสักในอำเภอเมืองของเชียงรายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเลือดนะคะ เลือดที่ไม่เหม็นคาวนะคะ เพราะว่าเขาคั้นมาจากตะไคร้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ เครื่องน้ำพริกนะคะ เครื่องทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมให้ดูนะคะว่าเขาทานกันยังไงนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นมันนะคะ จะเป็นมันเขาเรียกมันแข็งมันแพนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ เป็นเป็นเครื่องในนะคะ เป็นเครื่องในนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเอ่อเขาเรียกว่าหมี่กรอบนะคะหมี่กรอบก็คือเป็นเครื่องกรอบนะคะ เป็นกระเทียมกรอบ หอมแดงเจียวใบมะกรูดเจียวนะคะ มีกากหมูด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาใส่ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ น้ำกระเทียมดองค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปนะคะ อันนี้แม่มี่ใส่ไปนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ ก็
โหดโหดยำหู
จะเป็น น้ำพริกค่ะ อันนี้น้ำพริกก็เป็นน้ำพริกสำหรับลู่นะคะ เดี๋ยวต้องชิมก่อนนะคะ โอเค มีแต่ความเค็มอย่างเดียวนะคะ ไม่มีความเผ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่มี่ก็จะใส่ พริกลงไปเลยนะคะ ใส่ไปให้หมดนี่แหละค่ะ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะคะ
ไม่มีโหดค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ ลงไปแล้วนะคะ ไปทั้งถุงเลยค่ะ กินไป อือหือ อย่างแจ่มเลยนะคะ อาจจะดูโหดไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเรื่องรสชาติแล้วก็ความคาวไม่มีนะคะ มีแต่ความหอมนะคะ หอมเครื่องนะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำกระเทียมดองเพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เครื่องปรุงนะคะ พริกโคตรโหด <laughs> เผ็ด จากนั้นนะคะ พอเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีนี่นะคะ ใบมะกรูดทอดกรอบนะคะ แล้วก็หมี่กรอบนะคะ
อาซีไม่ซีลูก เอาข้าวแล้วไปไว้บนสลีลูกแล้วเปิดจะยำเนี่ย
นี่ค่ะใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ
เออสามอายเอาไปวางไว้บนสลีปุ้น
แล้วก็
เออไปไว้ไว้บนโต๊ะสลีกันเออเดี๋ยวมันจะรู้
ใส่น้ำกระเทียมดองอีกนิดนึงนะคะไม่นิดแล้วค่ะใส่หมดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเผ็ดมากเลยนะคะ มันก็จะออกรสชาติ เค็มนะคะ เค็มนิดๆนะคะ แล้วก็
บุดก่อนก็ได้ลูกบุดก่อน
มีความหอมของเครื่องนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ได้กลิ่นหมี่กรอบด้วยนะคะ
บุดก่อนอ้าย
มีความหวานหน่อยๆนะคะ ว้าไม่กินผงชูรสนะครับ บ่อครับ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยละ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ใครไม่เคยทานนะคะ ต้องมาลองดูนะคะ อาจจะสยดสยองนิดนึง แต่ได้บอกได้เลยนะคะว่า อือหือ ดูคนสวยของเรานะคะ ทาน นี่ค่ะ เรามีพิ
มาห้ามพอนะ
เรามีพิตตี้ลู่ให้ดูด้วยนะคะ <laughs> หลานสาวของแม่มี่เองนะคะ กินให้ดูกันเลยค่ะ แล้วก็อาหารเหนือของเรานะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้ก็คือแกงฮังเลค่ะ นี่นะคะ แกงฮังเล ห้าสิบบาทจากตลาดนะคะ ได้เพียบเลยค่ะ ไส้อั่วนะคะ มีครบนะคะ ไส้อั่ว อันนี้ก็ควาย ควายน้อยหนึ่งนะคะ ควายน้อยหนึ่งนะคะ อันนี้คั่วแห้งไก่นะคะ คั่วแห้งหรือว่าคั่วแคนะคะ จากนั้นก็ อันนี้คือแอบถั่วเน่านะคะ เขาเรียกแอบถั่วเน่าด้วยค่ะ มีเห็ดหมกด้วยนะคะ แต่เห็ดหมกมันเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ เพราะว่าเรามาสะดึกแล้วนะคะ เหลืออยู่แค่นี้นะคะ โงดไม่ทันแล้วค่ะ คนสวยโงดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อาหารของเราอาหารเหนือของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีอาหารใหม่ๆมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ คลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ หิวข้าวอย่างแรงค่ะ มาแต่เช้าแล้วนะคะ ขอทานข้าวก่อนนะคะ
ไข่ไม่จอโลกขวางนี่หูเข้าบ้านได้อะ
พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ